แล้วไม่เคยเกลือขนาดนี้เลยอ่ะ คือประเด็นน่ะเราเราหยุดไม่ได้แล้วนะคะเราไม่สามารถหยุดได้แล้วเพราะว่าเราเติมไปก็เยอะพอสมควรถูกปะถ้าเราจะมาหยุดกลางคันเพื่อที่จะไม่เติมมันก็ไม่ใช่ปะมันก็แบบเหมือนเสียเงินฟรีแล้วเราก็ไม่ได้ของด้วย เรามันคือนักสู้ เรามันคือนักสู้ เราจะวันนี้คือเราอะใช้ทริคเคสในการเปิดกล่องในการถอด skin ไปแล้วใช่ปะ แล้วมันไม่ได้เอาเป็นว่าวันนี้เราจะใส่ของที่แพงที่สุดใส่ไปเลยแล้วก็ไปเปิดกล่องเลยนะคะ ใส่ชุดโพไซดอนเลยแล้วกันเป็นชุดที่แพงที่สุดตั้งแต่เคยเติมมานะคะก็คือชุดนี้นะคะเราจะมาทำการสุ่มอีตัว skin ปืนนะคะหน้าตากวนตีนกวนตีนตัวนี้ต่อนะคะรวมกับวันนี้นะคะเป็น แปดหมื่น UC แล้วนะคะที่เราเติมสุ่มกล่องนี้นะคะบอกเลยว่าใครจะเติมก็เติมนะคะใครไม่เติมก็คิดถูกแล้วค่ะที่ไม่เติมอ่ะ เขาเค็มมาก เหลืออีกสิบกล่อง ผมมาจังเลยอ่ะโอกาสเปอร์เซ็นต์ออกนี่มันแทบจะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือเปล่าครับเนี่ยเขาให้โอกาสในการเปิด เปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่วะโอกาสในการออก เอ็ม สี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอ้โห โคตรใจร้ายชะมุดเลยอ่ะ เกมโคตรใจร้ายอ่ะ เราควรหยุดปะวะ ควรหยุดปะวะ เออช่วยด้วยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยโคตรเค็มเลยเค็มปี๊ดปี เอ้ใครเอาให้หน่อย เอ็ม สี่ เอาให้หน่อย อุ้ยมันเค็มขนาดนี้อ่ะ เออเหอะออกให้เหอะนะขอร้องแหละ อืมไอ้เหี้ยเกลือชีเป่งเลยอ่ะ คือแบบเหมือนเอาเงินมาละลายเล่น ไอ้ มาแต่เกลือกูถามจริง What the fuck What the fuck เฮ้ยเนย อะไรก่อนอะไรก่อน เมื่อกี้แบนของชมพูไปอะไรก่อนทำไมมาแต่เหรียญเงินนะงงนะนี่ ก็ไม่เคยเกลือขนาดนี้เลยอ่ะ เติมมาทำอะไรก็เค็ม กระเป๋า กูควรดีใจไหมกูควรดีใจไหม กูจะกินกูจะขอต่อยตัวเกมโลเราควรหยุดปะวะ ไอ้เหี้ยใครบอกให้กูเปิดวะกล่องเนี้ยแม่งกูไม่น่าเปิดเลยอ่ะ แม่งชกหน้าจีมจริงเอ้ย เกินไปเปล่า ทำกันเกินไปเปล่าครับ PUBG เกมทำกันเกินไปหรือเปล่า ไม่ต้องให้กินแล้วมั้งข้าวเนี่ยไม่ต้องให้กินแล้วมั้ง ให้กินแต่เกลือเนี่ย จิตใจทำด้วยอะไรครับ กาชาที่ว่าเกลือเจอกล่องสุ่ม PUBGMOBILE ไปเกลือยิ่งกว่า เอานิ้วก้อยเปิดเหรอนิ้วก้อยนี้นะ จิ้มโอเคไปไป ทำไมมันเกลือขนาดเนี้ยโอ้ยจะร้องไห้ โอ้ยเปิดโอ้ยเปิด เอ็ม สี่ JOKER ไม่ได้กูร้องไห้ เปิดไม่ได้ เอ็ม สี่ JOKER ไม่ต้องถามนะว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่ค่อยเล่น PUBG อ่ะไม่ต้องถามกูนะ น้ำตาก็ไม่ได้ช่วยให้กล่องหายเกลือขึ้นนะคะผมทุกคน เฮ้ย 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 เฮ้ยเรามา เรามา ไอ้เรามาเฉย เรามาเฉย น้ำตาแรกปืน คือถ้าทำไม่ร้องไห้จะไม่ให้ ไม่ให้ เอ็ม สี่ มาเลยใช่ไหมอ่ะ ปืนที่เปิดมาแพงที่สุดในชีวิตเติมเป็นการเติมเกมที่แพงที่สุดในชีวิต ไม่เสียแรงที่ acting เมื่อกี้ไม่ได้เสียใจนะที่ร้องไห้ไปอ่ะเขาเรียกว่า acting มาสักที มาสักที ออกไปไต่ก่อนละ พอก่อนละกันเนาะวันเนี้ย พอก่อนได้ไหม แค่นี้ก็เจ็บเยอะแล้วนะ สามหมื่น ยู ซี วันนี้นะคะ ก็สรุปว่าวันนี้เราได้ เอ็ม สี่ JOKER มาแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเหลือยังไม่ได้อัปเกรดนะคะ ก็เดี๋ยวขอขอพักดวงแค่นี้ก่อนได้ไหมครับ เพื่อแบบว่าหาตังค์ก่อนครับผมตังค์หมดแล้วครับ คือแบบอีกสามหมื่น ยู ซี ก็อีกประมาณหมื่นหนึ่งอะคือแบบเอาตังค์ไหนกินข้าวก่อนครับผม วันนี้เราจะได้ไปลองเล่นกันว่าแท็บเลเวลเวลาค่าวิ่งแท็บแจ้งเตือนมันจะเท่ขนาดไหนนะคะ หนูเติมเพิ่มอีกสองหมื่น UC แล้วกัน เดือนหน้าไม่เติมสัญญา สัญญา สัญญา ว่าเดือนหน้าไม่เติมเกมแล้วค่ะ ไม่โกหก ไม่ได้โกหก เดือนหน้าไม่เติมเกมแล้วค่ะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปิดหาท้าย M สี่ JOKER กันนะคะ เราจะไปอัพถึงเลเวลสี่นะคะ เราจะไปอัพกันถึงเลเวลสี่นะคะ โอเคเราจะไปสุ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไปครับ ไปสุ่มกันเลย โอ้ UC ลดหวบลดหวบอย่างกันเนาะ UC หายไปเร็วมากกับกล่องนี้นะครับ เราได้ท้ายมาห้าอันหรอห้านี่หรอ ไม่เชื่อ เออคือสามหมื่นหมดโคตรเร็วหมดตูดหมดตูดหมดตูดครั้งสุดท้ายหมดตูดปืน ไม่ถึงอ่ะท้ายขาดอีกอ่ะ ไม่ถึงเวลสี่อ่ะ กูเชื่อเลยพอและไอ้สัตว์กูไม่เติมแล้ว เอ้ยพอนี่ว่า พอปะวะ พอพอพอได้มาแล้วถึงเวลสี่ ดีใจสุดๆเลยค่ะ เราไปลองปืนนี้กันดีกว่า ปืนใหม่อ่ะ ไปกันเลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมไอ้เหี้ย
จะจับหรือไม่จับ
ครับครับ
ไม่ได้จะจับหรอกไอ้เหี้ยมันจับกัน
ตี ตีเงียบกิ๊บ เพื่อนคุยเรื่องอะไรกันอยากคุยด้วยอ่ะ
ทีเนี้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมะม่วงครับ
เหลืองไหมหมอเหลืองหรือว่าขาว
ไม่เปรี้ยวไม่กรอบแต่ว่ามัน
มันเหรอ
ใช่มัน
อยู่จังหวัดอะไร
เอออยู่เชียงใหม่
ไกลวะ
เชียงใหม่เขาว่าซิ่งเนี่ย
เชียงใหม่เว้ย
ฮะ
แล้วซิ่งไหมซิ่ง
ซิ่งคืออะไรเหรอคะคุณตำรวจ
เที่ยวไหม
อ๋อฮะ
ซิ่งไหมเนี่ย
เที่ยวไหมครับ
ปกติไม่ค่อยเที่ยวค่ะ
เพื่อนเราอยู่นั่นแหละ
เป็นคนแบบว่าชอบเล่นเกมอยู่บ้านคุณนี่อะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยโอ้
สอพอ ดุกวะดุก
ตอนแจ้งความแล้วนะ
ไทยลิสมาก่อนนะตำรวจ
หมัวอะไรกูหมัวละ
เหมือนเขาคุยแค่สองคนอะเหมือนเราไม่มีตัวตนอะ
มึงดูดตอนไหนเรียนเทคนิคดูดไหมไม่ดูด
ตอนฝึกงาน
เหมือนเราเลยอะเราก็ไม่ค่อยชอบดูด
งานซิ่งแทบจัดเลย
บุหรี่เหมือนกัน
ไม่ได้ถาม
อ๋อขอโทษครับเสือก
ดู
ปกติไม่ดูดครับบุหรี่อะดูดแต่บุรุษ
มามะ
อีนี่ซิ่งว่ะเธอซิ่งไหมซิ่งปะ
ไม่ซิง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 เคยโดนแล้ว
ซิ่งว่า
ติงติง
ซิ่งไหมถามว่าซิ่งไหม เธอถ้าเราขึ้นรถไฟสายเหนือไปหาเธอเธอจะรับอ่ะ
ซิงคือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้จักโอ้ซิงซ่องอะไรกูจะรู้ไหมไอ้เหี้ย
เราเคยขึ้นไปอ่ะ
เรียนโคตรลา
เธอพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเธอเธอพูดอะไรเธอเอาไมค์ใกล้ๆปากหน่อยดิ
ฮะเธอ
เอาเอาไม้ไหนเอาไม้ส่วนตัวหรือไม้โทรศัพท์
เอาไมค์ส่วนตัวก็ได้ครับ
ไม่เราก็ไม่
ไมค์ส่วนตัวคืออะไรหรออยากรู้จังเลยอ่ะ
คุยครับ
อ๋อคือคือคือกลวยเหรอคะ
อะไรนะ
เธอเธออายุเท่าไหร่
ทำไมหรอ
ครับจี
โอเค
ทำไมหรอทำไมต้องบอกอ่ะ
เอ้าหานี่นี่
เอ้า
เธอเรียนอยู่ไหม
เอาทำไมอ่ะก็ที่เราพูดด้วยเรายังว่าเราเสือกเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ได้ถามเออนี่ดิควาย
เธอเรียนอยู่ไหมแค่นั้นแหละ
ขึ้น
เธอเรียน
ไม่
Watch out!
อยู่ไหม
ได้เรียนไม่ได้เรียนเป็นแม่เธอแล้วมั้ง
เธออายุเท่าไหร่เราถามดีๆไง
Please recall me.
อะไรอายุเท่าไหร่ก็ได้โตแล้วไม่ได้อยากจะพูดอย่างนี้นะไม่ไม่ได้อยากจะพูดอย่างนี้นะแต่ปากดีเองก่อนนะ
เป็นแม่ได้กัน
เราไม่ได้ดีแค่ปากนะ
มึงปิดไหม
ไม่เชื่อหรอกกูไม่เชื่อหรอกเปิดในถ่ายวิดีโอส่งมาให้ดูหน่อยดิ
มึงปิดไหม
Watch out!
แล้วแทงทำเหี้ยมันอยู่
แกชอบสวนสวนแมนยูตลอดแหละแล้วก็อะไร
นี่คุยกันเก่งขนาดนี้ไม่โทรคุยกันไปเลยอะคะ
เอาก็นั่งอยู่ด้วย
อยู่ด้วยกันเนี่ย
เอาแล้วจะเปิดไมค์คุยในเกมทำไมอะ
แล้วไม่เสือก แล้วเสือก เธอซิ่งไหมถามจริงเธอเธอซิ่งไหม
อีเดือดจัดเลย เดือดจัดเดือด
เธอซิ่งไหมถามจริงซิ่งไหม
ซิ่งอะไรซิ่งอะไรมันคืออะไรซิ่งอะ
เธอซิ่งหรือเปล่า
เป็นไง
คือ
ซิ่งไหม
เป็นไง
คือภาษาอะไรซิ่งเนี่ย
ภาษาเหนือได้แหละซิ่งอ่ะ
โคตรเดือดอ่ะกูชอบแกกู
ชื่อบาสป่ะเธอ
ทำไมมีอะไรคะข้องใจอะไร ทำไมครับชื่อบาสครับทำไมครับทำไมเราคุณชื่ออะไร
ไม่รู้
ผมชื่อดุ๊กอ่ะ
มึงก็ปั่นเขาไอ้เวร
ผมเดี๋ยวแต่เขาเล่นเก่งนะ
แม่งวันนี้
มันหลอกว่าอยู่เชียงใหม่อยู่อะไรไม่ใช่อ่ะ
โอ้ เย็ดแม่ง
คอนเทนต์ไงไม่รู้จักหรอคอนเทนต์ไงคะไม่รู้จักหรอ
ไม่มีชุบแน่นอนรุ่นนี้
อันนี้คืออันนี้คือหัวร้อนหัวร้อนละ
ยังรอ เออก็ไปยั่วเขาไอ้เวร
ครับจีกล่อง